โอเค การ์ดใหม่ด้วยคนรอคอยนะครับ มาแล้ว มาในเซตของตัวของ Viktor เป็นฝั่ง Piltover นะครับ มากับ keyword ใหม่ที่ชื่อว่า Augment Augment อันนี้เขาบอกว่าถ้าเราเล่นการ์ดที่ถูก create ขึ้นมาเนี่ย จะได้รับ Attack บวกหนึ่ง
โอเค ก่อนมีคนถามนะครับ เวลาบนการ์ดมัน word มาอย่างเงี้ย แปลว่า อยู่ใน deck ไม่เห็นครับ อยู่บนมือไม่เห็นครับ ต้องอยู่ในสนามครับ อ่า เพราะว่าเดี๋ยวมีคนสงสัยว่าพี่รูท augment นี้อยู่ในมือได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ
ก็มันอยู่บนสนาม เราใช้การ์ด create เสร็จปุ๊บ บวกหนึ่ง attack ตัวนี้ตัวที่มาคู่กับ keyword ใหม่ที่เขาปล่อยมาคือเมื่อสั่งตี
โอเค
เมื่อกดปุ่ม attack มันจะได้รับ keyword จากเพื่อนทุกตัว
อันนี้ผมเข้าใจว่ามันจะเป็น clause เดียวกับ Plunder Polo นะครับ คือไม่มี Double Attack แล้วก็ไม่มี keyword ด้านลบ
อืมไม่งั้นสั่งโจมตีไปเสร็จปุ๊บติด freeze
<laughs>
เป็นห้าสามสี่มันก็เก่งนะ มันเหมือนเป็น
มันไม่ใช่ ห้าสามสี่ จริงจ๊อบ
มันจะเป็นห้า
<laughs> มันเป็นห้าสามสี่ปลอมอะ
สี่สี่
ห้าสี่สี่ห้าห้าสี่
ห้าสี่สี่ห้าห้าสี่ห้าเออ
หรือไม่ก็ห้าสิบสี่
สิทธิเกินไป
ถ้าเราใช้ gem มันก็บวกสองอะนะ
มึงเป็นไวเหรอมึง
จริงๆแล้วอะ
มึงคือไวเหรอ
เออ gem ไง
อ่าคือ คืออย่าง อย่างแรกที่ผมเห็นนะครับ แค่คุณเอาไอเนี้ยวางไว้ข้างเดรเว่นน่ะ <laughs> คุณก็แท็กห้าสี่แล้วอ่ะ
เยอะมาก
ห้าสี่ quick attack
ตัวนี้ยังไม่รู้จะเอามาใส่กับอะไรต้องเอ่อไปดูการ์ดเซต
เอามาวางใน deck ไฮเมอร์ก็ได้จ๊อบ
ต่อไปก่อน เอา keyword พวกตัว
ทุกครั้งที่ generate turret มันก็ได้บวกหนึ่ง
ป้อมใช่ไหม
แล้วพอมันตีปุ๊บ มันก็ดูด keyword turret ทุกใบ
อันนี้การ์ดเซตเซตต่อมา
อ่าอ่า
นี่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 
calculated creation ใช่ไหม
สร้าง Armor Gearhead เนียนดรอยหรือว่า
หรือ ballistic bot อ่า
อ่า ขึ้นมือ
ซึ่งการ์ดทั้งสามใบนี้เป็นการ์ดจริงหมดนะครับ คือใส่ deck จริงๆได้ด้วย แล้วก็มาจากไอ้นี่ได้ด้วย
นี่เนียนดรอย Arm Gearhead เป็น Quick Attack หนึ่งหนึ่ง <laughs> Quick Attack มี Augment นะครับเนียนดรอยก็มี Augment เป็น Elusive ด้วย คอร์สสามอ่า
ไอ Armed Gearhead เนี่ย ไอ Armed Gearhead เนี่ย ผมว่าเราเห็นกันเกลื่อนแน่นอนครับ
มันหนึ่งมันบางมันเปราะแต่ว่า
จอบ turn หนึ่งลง Armed Gearhead turn สองตูดโปโลลงโปโลสองตัวได้สามหนึ่ง quick attack กับ elusive สองตัว
คุ้มเหรอคุ้มก็ได้
เออสามมีขวานจามหน้าอีกสองที
ถ้าเป็น aggro ในฟอร์มของ discard aggro ใบนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้จำเป็นอะไรมากนะ มันก็เล่นได้อะ
ก็แค่มีสามหนึ่ง quick attack ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ได้มาตีตลอดเท่านั้นเอง
แล้วก็ Ballistic Bot เมื่อเริ่ม turn จะสร้าง
Ignition
Ignition หรือ Ignition เราจะอ่านว่าอะไร
อืม Ignition คือดีลหนึ่ง damage ใส่ Nexus ศัตรู
ง่ายมากไปไหนอะ
สิ่งที่เกิดขึ้นครับ คือ turn สองลง Ballistic Bot turn สามสี่ห้าเรา
ไปนี่
Ignition ไป turn ละใบใช่ไหม แล้วสัก turn เจ็ด turn แปดเรา Atrocity
<laughs>
เพราะตอนนั้น Ballistic Bot น่าจะ attack ประมาณแปดอ่ะ
จบไวยังอะ
เจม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 
คือสังเกตว่าตัวเซตใหม่มัน Attack น้อยนะครับ แต่มันเพิ่มได้ด้วย Augment ผมว่า Augment เนี่ยเป็น
มันมันเป็น Attack ปลอมหมดเลยครับ
keyword ที่ติดง่าย
เออ
มันง่ายเลยแหละ ทีนี้สิ่งที่โดน nerf ทางอ้อมก็คือไอ้พวกการ์ด Create Summon Random Unit ทั้งหลาย เพราะว่าถ้าสมมุติว่า Summon ไอ้พวกนี้ออกมาเนี่ย มันก็ไม่คุ้มอะทางด้าน stat คือรอบที่แล้วอะเราเราจะเห็นว่ามันมีไอ้พวกตัวที่แบบเจ็บตัวเองของทำเกนใช่ไหมอันนั้นคือคุ้ม
อ่ะ
แต่ว่าไอ้เนี่ยไม่คุ้ม เออไอ้นี่จะคุ้มก็ต่อเมื่อแบบเราใช้การ์ดที่เป็น create อ่ามี landmark ใหม่มาด้วย มันก็แปลกไหมที่จะมี landmark Piltover อีกอันหนึ่งอะ
ไม่แปลกหรอก
ไม่แปลกไม่แปลก
มีอีกตึกหนึ่ง
อันนี้ดีอันนี้ดีกว่าที่แล้วเยอะ
อันที่แล้วนี่มันหวังผลไม่ได้เลยอะ
<laughs> เอ้ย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 อันที่แล้วอ่ะอันที่แล้วอ่ะเล่นกับ Augment ได้หมดเลยนะครับ มันเป็นการ create หมดเลยนะครับ
แต่ผมว่าก็ไม่น่าเล่นอยู่ดีป่ะพูดถึง
Viktor เวลขึ้นนะเว้ย
อ่าก็อาจจะเอาไปเล่นได้ครับแต่ผมมองว่าห้ามันมันเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าอันนี้แลนด์มาร์คบอกว่าเมื่อเริ่ม
เวลาใครเล่น deck อ่า
turn จั่วการ์ดแค่นั้นเลย
เมื่อเริ่ม turn จั่วการ์ดทุกคนนะครับ ซึ่งมันจะมีประโยชน์ถ้า deck เราจูนมาเพื่อให้จั่วถนัด เช่น สมมุตินะ สมมติคุณใช้ตัวเนี้ยครับ Chef Mechanic เซวายอ่ะ อ่า เมื่อเราจั่วการ์ดได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
Fleeting Copy อ่ะ
อ่ะฮะ
เออ
ก็เหมือนว่าเราได้การ์ดสองใบมาใช้
ถ้ากับว่า ถ้ากับว่าเวลาปกติอีกฝ่ายจะได้จั่วสองใบใช่ไหมพอการ์ดใบเนี้ย
อืม
แล้วใช้ใช้ไอ Chief Mechanist อะถ้ากับเราว่าจะได้จั่วสี่ใบต่อ turn เลยนะ แล้วในสี่ใบนั้นอ่ะสองใบจะเป็นการ์ดเวอร์ชัน
อืมใช่
create ขึ้นมา แปลว่าเอาไปใช้กับอ่า Augment ได้
augment ได้ อันนี้นี่อันนี้การ์ดทั้งหมดนะครับ
After Shock ไหมใบต่อไปก่อนก่อนถึง Viktor
After Shock อ๋อนี่ไง
อ่ะ
After Shock cost สี่เป็น deal สาม damage ใส่อะไรก็ได้หรือทำลาย landmark
แรงครับ
คือ
แรงครับใส่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
มัน มันมันเป็นใบที่แบบ ก็ถูกครับที่ที่ผ่านมา Piltover ยังไม่มีการ์ดทำลาย landmark แต่พอมีปุ๊บมัน มันใช้ง่ายมากอะ
แรงเลยอ่ะ
แรงเกิน แรงเกินจริง
คือมันไม่ต้องทำอะไรมาก็ได้ มันยิงหน้าเขาแหกเลยก็ได้
มัน anything อ่ะมันมันระบุไว้ว่า anything อะครับ
หน้าเราก็ได้อะ
มันไม่ใช่ enemy อ่ะ
คือ คุณกำหมัดอะอะไรนะมันชื่ออะไรนะก็อชช่าเออ
เออ
แต่คุณก็อชช่าใส่เด็กซัสได้โดยใช้โดยโดยที่คุณไม่สามารถใช้ฟาสได้
กอชาเวอร์ชัน slow อะ
เป็นสโลว์เนี่ย มันดุแล้วเว้ย
นกปีไฟไม่ได้ด้วยนะสี่มานะ
ใช่
เออมันดุแล้วเว้ย
deck ที่มี landmark สมัยนี้ก็มีฮิว โอ ที เค เนาะมี Deep อ่าก็จะมีสอง deck นี้หลักๆที่จะใส่ landmark
หลักๆที่เยอะๆ แต่ว่ามีพวกบางคนก็จะเล่นเฮเลียเล่นอ่า Howling Abyss ก็ว่าไป
แต่อันนั้นจะเจอน้อยอ่ะน้อยค่อนข้างน้อยมาก
แต่มันมีตัวตนไง มันมีตัวตน มันไม่เหมือนกับ deck ที่มันไม่มีจริงๆ เช่น Nox Kraya Arena นี่ยังไม่เคยเจอแบบจริงจัง
landmark จะใช้กับทีเอฟ
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ hype ช่วงแรกมันหายไปอ่ะ
ดีไหม ถ้าเราจะใช้ landmark กับ ที เอฟ ก็เท่ากับว่าเป็น Bilgewater Bilgewater Piltover
Bilgewater Piltover อืม
อ่าก็ เอส แอล ที เอฟ เหรอ
ได้แน่นอนนะครับ มันจะกลายเป็น deck face ครับ เพราะว่าการยิงหน้าเยอะเหลือเกิน
มันก็ต้องคิดดูอะครับว่าจะเล่นเป็นอะไรได้ เล่นเป็นมิวไงเออถ้างั้นก็จะเป็น
อืม
deck มิวครับ ที เอฟ Piltover มันเป็น
มิวได้
deck มิวไง
มิวได้ มิวได้ เพราะว่าไอ้ Hexcraft Foundry ก็ให้เขาจั่วเหมือนกัน
แล้วเราก็สับเราเป็นฝ่ายสับ copy ผมว่า deck มิวมันเกิดแน่ๆ deck มิวเป็นสับการเรียกชื่อ deck ที่ โม deck ฝั่งตรงข้ามอะครับคือทำให้ deck ฝั่งตรงข้ามหมดอะ
ทำให้อีกฝ่ายการ์ดหมด deck อะครับ
อืมเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยผมว่าน่าจะมีคนเจออยู่ช่วงนึงแหละที่บังคับทั้งสองฝ่ายจั่วการ์ดอะเออ Veteran Investigator คืออะไรที่แบบบีบให้ฝั่งจั่วการ์ดอะสำหรับ deck control deck ที่ต้องดองการ์ดบนมือมันมันเกลียดมากเลยนะ เพราะว่า การ์ดฉันเต็มมือฉันไม่มี
เต็มมือการ์ดไม่
ใช้ยากอะ เออแต่ถ้าเอาไปใช้กับ go hard หรือเอาไปใช้กับอะไรพวกนี้ก็อาจจะอาจจะเป็นการ
อาจจะ
ไม่แต่มัน
ช่วยเขา
เล็งให้เขา go hard เร็วขึ้น
แต่ปกติมัน
พี่พี่แต่ถ้านึกภาพนะ landmark ตัวเนี้ยมัน <laughs> ถ้าโยนเป็นสามอันนะ
อ่า
ไม่มันปกติเราไม่สามารถ mill deck go hard ได้จริง
ใช่ปกติเรา mill deck go hard ค่อนข้างยาก
แต่ถ้าเรามีเอ่อลอนดรี้ ไม่ใช่ Laundry Foundry เออ
กูว่ามันก็ mill Go Hard ไม่ได้อยู่ดีนะ ยากมากอะ
พี่แต่สามอันผมว่ามิวได้นะ
ไม่ไม่มัน
สามใบแล้วถ้ามันจั่วได้ Go Hard สามใบมึงกรี๊ดเลยนะกรี๊ดเลยนะ
โอกาสโอกาสโอกาสก็มาโอกาสได้
<laughs> หรือเล่น deck deck เห็ดก็ได้ครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ deck สับเห็ดก็ได้
เด็กเห็ด
ไอเค
เออ
ไม่ต้องคิดเยอะ
เออ
เราก็จะเป็น deck mill ที่มีที่มีสับเห็ดด้วย ก็สามารถเล่นได้กับ landmark ตัวนี้ คือมันนรกมากเลยนะ คิดสภาพแบบมันมีสามใบ นี่คือ deck control ร้องแล้วนะ แบบหนึ่งใบ <laughs> กูใช้การ์ดไม่ทันอยู่แล้ว
กูจะใช้การ์ดยังไงให้หมด
เออแต่ทีโมเซจูมันก็ขาดการจั่วจริงๆนะ
ทีโมเซจูใช่ใช่มันขาดการ์ดจั่ว
อืม
ซึ่งการ์ดใบนี้ก็จะเป็นตัวช่วย แล้วก็บีบให้เขาโดนเห็ดด้วย ผมว่าทีโมเซจูก็กลับมาได้เพราะ landmark ตัวนี้เหมือนกันนะ คืออย่างที่บอกมันน่ากลัวมากอะ่ะ
แล้ว landmark มันค่าไล่แค่สามด้วย set up ได้เร็วอยู่
คือคุณคิดดูดิครับสำหรับ deck control อ่ะแบบ deck ที่มันมีแบบเอ่อ Grasp of Undying มีอ่า Withering Wail อย่างเงี้ย คุณจะใช้ยังไงใน turn เดียวอะ สมมุติอีกฝั่งแม่งจั่วสามใบอย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้โห ใช้ใบเดียวต่อ turn ก็ยากแล้ว จริง ๆ ใช้ยังไง ยากนะ เรามาดูวิกเตอร์แชมเปี้ยนครับวิกเตอร์แน่นอนพีทเวอร์มาก็ต้องเป็นวิกเตอร์เนาะ วิกเตอร์ร่างแรก
อืม
มีความสามารถ augment เหมือนกัน เมื่อเริ่ม turn จะสร้าง Hex Core Upgrade ขึ้นในมือ e Hex Core Upgrade คือใบที่จะให้วิกเตอร์ได้รับ keyword แบบสุ่ม แต่ทีนี้ผมสงสัยอะพี่
ใน trailer มันโชว์มาหรูมากอ่ะมันโชว์ให้ได้ Quick Attack ทันทีแล้วมันโคตรโหดเลยแต่จริงๆผมว่ามันจะมัน
อ่า มันจะอาร์
มันจะไม่หรูหราขนาดนั้นครับ
เอ็น จีครับ คือจริงๆ ใน community ไม่ใช่ใน community หรอก ในคอมเมนต์ใต้คลิปอันเนี้ยก็มีคนบ่นนะครับว่ามัน อาร์ เอ็น จี อ่ะ
คือวิกเตอร์จะไม่ได้ตีหรอกครับจนกว่ามันจะได้ Quick Attack ไม่ก็ Elusive
เนี่ย
ไม่งั้นไม่ไม่กล้าตีหรอกเดี๋ยวตาย
อ่ะ เดี๋ยวนะ เอาให้ดูว่าเป็นไง ใช้ปุ๊บ Hex Core นะครับ
อืม
ติด Augment ด้วยนะ เพราะเป็นการ Create ปุ๊บ ได้ keyword แบบสุ่ม อันนี้มันได้ Quick Attack เนี่ย
อืมนะเป๊ะ
แล้วมันก็สั่งตี
อ่ะเอางี้ด้วยกัน
นั่นน่ะคือ sequence ที่เทพที่สุดเพราะว่า
อืม
งั้นงั้น
ถ้ามันไม่ได้ Quick Attack หรือ Elusive นะมันตีเข้าไปนะมันจะต้องมีตัวอะไรสักอย่าง
ใช่ ใช่ ยังไงก็ไม่เอาไปตี
มองอีกมุมหนึ่งกันขอมองอีกมุมหนึ่งกันจริงๆแล้ววิกเตอร์ต้องการตีไหม ก็ไม่ได้ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นในใน
ก็
ถ้ามันได้ Quick Attack Elusive หรือ
มุมมองกูนะ
Gen- หรือ Regenerate มันก็น่าตีอยู่นะ
ก็ตีได้ไงใช่แต่คือถามว่า
มันเหมือนตัวมันยืนรออ่ะ เหมือนเหมือนตัวมันยืน
มันแค่ยืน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  buff ตัวเองไปเรื่อยๆมันก็น่ากลัวแล้วนะมันก็ต้องรีบฆ่าแล้ว
ใช่ยืน
ใช่ไหม
buff ให้ Attack มันเยอะๆ แล้วถ้าสมมติได้ Elusive มาสัก Attack หกอย่างเงี้ยแบบอ้า
คืออย่างให้ของแม่งออกทุก
เจ็บนะ
turn นะเดี๋ยวว่าถูกกูได้ของดีกูก็ดีไปกูได้มาของไม่ดีกูก็แค่แบบยืนรอต่อไป
ใช่
เหมือนเมื่อกี้นะครับผมเดาว่า Hexal Upgrade จะอยู่ในคลาสเดียวกับ Thunder Polo อีกแล้วก็คือไม่มี Double Attack ไม่มี keyword ลาดลบแปลว่ามี Spell Shield นะ
อ่าใช่
และอีกอย่างหนึ่งนะ
มีโอกาสได้ Spell Shield โอ้โห วิกเตอร์ได้ Spell Shield เออ
อีกอย่างหนึ่งนะ keyword จะไม่ซ้ำกัน
อืม ใช่ keyword จะไม่ซ้ำกัน
อืม หมายความว่าถ้ามึง
วิกเตอร์โทสตี้ใจเย็น
ไม่ได้ใช้การ์ดอื่นเลย ที่ที่นอกจาก Hex Core แล้ววิกเตอร์ level up วิกเตอร์มึงจะกลายเป็น god ทันทีเลยอ่ะ
ประมาณว่า keyword ทุกอย่างอยู่ในวิกเตอร์แล้วอย่างเงี้ย
อันอัน ใช่ใช่อันสมมุติว่ามันฆ่าอ่าสมมุติว่ามันเราไม่ได้ไปตีแล้วมันก็ฆ่าเราไม่ได้ ซึ่งซึ่งถามว่าถ้าเราไม่เอาวิกเตอร์ไปบล็อกแล้วมีปัญหาไหม คุณครับมันอยู่ใน Piltover ซึ่ง
การจริง
การ์ดยิงเหลือหลายมาก
เยอะมาก
เออ
จบที่ไทฟาเรียนกอรี่ซีเกอร์อ๋ออ๋อโอเค
อ๋อลากไปคุย
มีมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือวิกเตอร์ stat มันคือสอง สี่นะ ที่โฟกัสคือเลือดสี่ครับ
ใช่
เลือดสี่
ใช่
เลือดสี่เป็น
หนาระดับหนึ่ง
เรื่องสี่เนี่ยไม่ไม่
เป็นเป็นเลือดที่ฆ่ายากอะ
ใช่ไม่แย่นะ ก็คือต้องมี challenge ใช่รุดบอก ถ้ามี challenge ปุ๊บมันก็จะแบบง่ายหน่อย
Challenge Vengeance ไม่ได้ช็อตสองใบอะไรเงี้ย
เออก็
ที่จะฆ่ามันได้
เรียกก็ได้วิกเตอร์อย่างเดียวเลยนะ
Hex Core ปุ๊บอันแรกเป็น Spell Shield ก็ก็ลืมพวกนั้นไปให้หมด
เออ
เนี่ย
ถ้าสมมุติว่าได้ Spell Shield มาแล้ว Spell Shield โดนเคาะใช้อีกรอบมีโอกาสได้ Spell Shield นี่
คิดว่าได้ครับ เพราะว่าการ์ดมันจะไม่ขึ้นคำว่า Spell Shield แล้ว
เพราะว่า มันโดนกระเทาะทิ้งไปแล้ว that mean
คิดว่าได้ครับ คิดว่าได้ อันนี้ต้องมา test กันแต่ผมว่าได้
สมมุติว่าถ้าอีกฝั่งแม่งดวงดีมากๆ Spell Shield เราเคาะไม่
ได้ใช่ไหมล่ะ
Spell Shield อีก ทีนี้เอ่อวิกเตอร์ร่างสองก็คือหลังจากที่ใช้การ์ด create ไป แปด ใบขึ้นไป
ไป
โดยที่มันไม่ต้องยืนอยู่บนสนามเพื่อเห็นด้วย
ถ้ามีวิกเตอร์เบอร์สองแล้วคุณใช้ Charge of the Mountain นะ gem ทั้งหมดในมือคุณใช้ใน turn เดียวได้เลย
ใช่
gem ศูนย์ mana
แล้ววิกเตอร์ก็จะ attack มหาศาลครับ
พี่มันเหมือนเขาใช้ภาพ เหมือนเขาย้อมแมวภาพเก่าเลยวะ เหมือนภาพแรกเป็นภาพซูมไกลภาพสองเป็นภาพซูมไกลอะไรวะเนี่ย
คนละ movement กันคนละท่ากันใจเย็น
อ๋อนิดนึงใช่ไหมอ๋ออย่างน้อยเปลี่ยน compose โอเคโอเคโอเคได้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 วิกเตอร์ร่างสองบอกว่าเอ่อการ์ดที่เรา
เออนิดนึงนิดนึงได้อยู่ได้อยู่
create เนี่ย cost จะน้อยลงหนึ่งนะครับ เมื่อเริ่ม turn ก็สร้าง hex core เหมือนเดิม
โปโลผมก็จะได้โปโลฟรีโปตูดตูดโปโลได้โปโลสองตัวฟรีใช่ไหม
อืมไดเร่งโปโล
ก็คือ
เออ
ลงฟรี
ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ summon
ออโรราโพลิลิสค่าขนมราคาถูกใช่ไหม
เออ
ใช่ gem จ่ายได้ศูนย์ mana
gem จ่ายศูนย์เดี๋ยวขออ่าน wording ของโกฮานนิดนึงว่ามันคำว่า create หรือเปล่าเพราะถ้าใช่เนี่ยโกฮานศูนย์ mana เลยนะน่าจะได้เนาะ
Shuffle two copy of me เท่ากับว่ามันจะ copy ตัวเอง เหมือนเป็นการสร้างขึ้น แล้วก็ยัดเข้าไปใน deck อ่าจากที่มีคนบอกว่ามันมันเขียนว่า create by Cohart อ่ะ
อืมงั้นงั้นงั้น wording ของ Counter Set Copy น่าจะได้อืม
เออ ไปลองมาแล้วใช้ Make It Rain ของ Miss Fortune ตัวมันเข้าไปแล้วจั่วได้มาอีกตัวมันขึ้นว่า Miss Fortune สร้างการ์ดใบนี้อ่า
อือฮึ
ถ้ากรณีนั้นแสดงว่ามันนับว่าเป็นการ
เยี่ยม
create ก็จะทำให้การ์ดแชมเปี้ยนใบนั้น cost น้อยลง
เมื่อวานคุยกับคนดูอยู่ว่าทำไมแชมป์ทุกตัวถึง search คำว่า create ขึ้นหมดเพราะงี้นี่เอง
อ๋อ นี่ไงคำว่า create
พิมพ์คำว่า create อะแชมป์ขึ้นมาทุกตัวเลยอะ
อ่า นี่ไง เออ ใช่ พิมพ์คำว่า create ก็จะรู้แล้วว่าใบไหนมัน create ได้บ้าง ทีนี้เออมันมีใบหนึ่งที่ผมสงสัยพี่ ไอตัว
อืม
Death Ray เนี่ย เป็นการ์ดที่ต้องใส่ปะใช่ไหม
อ่าเดดเลใส่ได้แค่
ไม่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 
mark หนึ่ง
เป็นการ์ด
ใช่
มีมีจริงแค่ mark หนึ่งอืม
อ่าเป็น เอ็ม เค วัน เนาะ ซึ่งเป็นการ์ด spell ประจำตัวของตัว Viktor deal หนึ่ง damage ใส่
อืม
unit แล้วก็จะสร้าง Death Ray เอ็ม เค ทู ใส่เข้าไป top สามของ
มาร์คทูเรียกมาร์คสรุป
deck อ่า Mark ทู ก็ได้ ใส่เข้าไป top สามของ deck ก็อารมณ์เหมือนเยติใช่ไหมมีโอกาสที่จะอยู่ใบบนสุด
ใช่
หรือมีโอกาสที่จะอยู่สองหรืออยู่สามก็ได้เนาะ
ใช
ขึ้นอยู่กับการสุ่ม
่
เอ็ม เค ทู Mark ทู ก็คือ deal สองใส่ unit อ่ะแล้วก็เหมือนเดิมเสก Mark ทรีเข้าไป Mark ทรีก็คือ deal สาม damage ใส่
ยิงสาม
unit แล้วก็จบ มันก็นับว่าเป็นเหมือนเหมือน mini card clear ซึ่งมันเป็น fast ด้วย
คือในมุมพี่มันแม้ไม่เล่นวิกเตอร์พี่ก็ก็ใส่
นี่จะใส่กับ deck อะไรอ่ะ
คือ deck control
deck control ทั่วไปปะอยากได้ของยิงเพิ่มจะตาย
ใช่ deck control ทั่วไปเลยเอสเดีย
อ๋อ ใช่มันใส่ใน Ezreal Draven ได้เลย
อะไร
เพราะมันเป็นการ์ด target แล้วมันปั๊มได้เรื่อย
ใช่ คือคือ ใช่แล้วพวกเนี้ยแล้วพวกเนี้ยแม่งคือเราอ่ะปกติเราอ่ะ
ๆอ่า
เอ่อการ์ดยิงไม่พอถูกไหม
ใช่บางทีการยิงไม่พอ
เออเราต้องหาอะไรมาเพิ่มเติมอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันมันมันยิงบอร์ดกว้างได้และอย่างคือมันจั่วขึ้นมามันไม่ได้แบบว่าใช้ mark หนึ่งแล้วเป็น mark สองอยู่บนมือ fleeting ไม่ใช่ใช่ไหมแม่งจั่วมารอได้แล้วก็
อืม
turn แรกพี่ยิงเอาเอาหนึ่งยิงอ่ะสมมติเล่นกับเจอรุสใช่ไหม
อืม
อืม
mark หนึ่งมาเอา mark หนึ่งมือแรก
อืม
ยิงยิงเซนเซ
อืม
อ่ะ turn turn สองจุ turn สองจั่วไม่ได้ turn สามจั่วได้ยิงเซตทิ้ง
อืม
รุดไม่บ้าสร้างไปแล้วเรียบร้อย
<laughs>
แล้วทั้งหมดนั่นอ่ะคือไม่ไม่เปลืองทรัพยากรใน
ใช่
deck เลยนะคือยังมี
อ่าใช่
ใช่
การ์ดยิงอีกเยอะใน
ใช่
deck
คือใบเดิมอ่ะ
ใช่
อ่า
มันมันเหมือนกับเป็นใบเดียวที่แบบใส่ใบหนึ่งแล้วได้อีกสองใบเพิ่มมาเอออ๋ออ๋อมีอย่างหนึ่งมีอย่างหนึ่งไอตัวเนี้ยไอตัว drop ห้าที่เราดูกันตัวแรกอะครับ ถ้าสมมติว่ามันตีคู่วิกเตอร์เนี่ย ไม่ดิมันไม่ต้องตีคู่กับวิกเตอร์ก็ได้ปะแค่วิกเตอร์ยืน
มันตีคู่
มันตีคนเดียว
อยู่ข้างล่าง
ใครก็ได้มันตีคู่วิกเตอร์มันอยู่วิกเตอร์มันหมดเลยใช่ถูกต้อง
ก็ได้มันก็เอา keyword ของวิกเตอร์ไปตีหมด
เอาวิกเตอร์ยืนอยู่ข้างล่างมันก็ได้ keyword แล้วปะ
ใช่
ได้
เออ แรงนะ <laughs> ใบนี้เริ่มแรงแล้ว
อืม
ใช่
ผมชอบท่าอัพเวลของวิกเตอร์เหมือนกันนะ แบบเอาการ์ดมาแต่ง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 ปิ้ว <laughs> ชอบชอบชอบ
<laughs> augment ไง augment
Go Hard ได้นะ มันเขียนว่า Go Hard Create this card อ้าว ถ้างั้นหมายความว่าวิกเตอร์จะทำให้ Go Hard cost ศูนย์
ได้ศูนย์ครับโอเค
การ์ดใบสุดท้ายนะครับ Iterative Improvement
Iterative Improvement อ่า
เป็นการ์ดที่เลือก follower หนึ่งตัวแล้วก็ copy มัน โดยที่เพิ่ม stat บวกหนึ่งบวกหนึ่งให้
มันคือกระจกที่ level up
กระจกเวอร์ชันอัปเกรด <laughs> กระจกไปเนี่ยครับ
เออแต่แต่เอออัปเกรดจริงๆใช่
follower
กู
ไม่จ่ายหนึ่ง
ม
mana เพื่อเอาเอฟแล้วออกจ่ายอีกหนึ่ง
ี
mana เพื่อเลย
กูมีกูมีการ์ดหนึ่งใบอยากจะให้ทุกคนดูครับ
เจ็บหนึ่ง <laughs> ได้เป็นแฟน
ไม่เจ็บ เก่า
ไม่
ต้องเจ็บด้วย
ไม่บาดบาด
ถึงจะก๊อปปี้ได้
บาดบาดบอกเลยว่าอย่างน้อยก็เปลี่ยนกูจากฟ้าเป็นเบิร์ดเถอะถ้าอย่างเงี้ย
แล้วอีกอันหนึ่งคือ ไม่ต้องเสียเลือดไม่เท่าไหร่ บวก stat เพิ่มไม่ด้วยประเด็น <laughs> อะไรวะเนี่ยวิกเตอร์จากที่ดูแล้วพี่คิดว่าเล่นกับ
ไม่ก็
deck อะไรอ่ะ
โปโลกูจัดร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยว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 
คือคือคือ
อันนี้จริงจังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูกูลงแรง
อ่าอ่าอ่า
เออคอยดู
ไม่ได้บอกคือก็บอกเลยนะไม่ได้มองตาสายตาไม่ได้มองวิกเตอร์เลยแผ่นเนี้ย
พี่มองการรอบๆวิกเตอร์เหรอ
เเลย
เดดเลย์ after shock ใช่ไหมพี่หมอ
เออบริเดย์อัลตร้าช็อคเนี่ยโอ้โหกูแบบ oh it's my time
แต่เอาช็อกดีมากอะใบนี้ดีมากเป็น
ไม่ไม่แต่ก็ต้อง
common ด้วย
เออ
อืม after shock
แต่ก็ต้องโน้ตไปนิดนึงนะว่า เออมันไม่ได้แค่ buff แค่ control deck นะครับ มัน buff ทุกทุก deck ที่ใส่การ์ดยิงได้ ไม่ว่าจะเป็น
อืม
aggro บางบาง aggro ซึ่งแบบไอ้จ๊อบก็บอกแล้วว่าคือ
aftershock นี่ aggro มันมายิงหน้ากูชัวร์
ใช่
จะเหลือเหรอ
คือคือคือ aggro ปกติคุณใช้ขวานคุณได้เท่าไหร่คุณ
เออห้าห้าได้สี่อันนี้
ขวานแรกได้สี่ถูกป่ะ
สี่ได้สาม
อันนี้ได้สี่ได้สามก็ใช้ได้ flexible กว่าด้วย ได้ได้ได้หลายหลายหลายด้านกว่าด้วย ถูกไหม
คือมันมีการ์ดใบหนึ่งที่ผมมองว่าโคตรมีประโยชน์เลยนะ
เออ
Calculated Creation ใบนี้เป็นใบที่ดีมากๆ คือคุณไม่ต้องใส่เน้นเน้นดรอยหรือไม่ต้องใส่พวกนี้ก็ได้ คุณแค่ใส่ใบนี้สามใบ คุณก็สามารถเลือกได้เลยว่าคุณจะเอาอะไรมาใช้ตามสถานการณ์ที่คุณต้องการ
เดี๋ยวสองมาเพิ่มนิดนึงแต่โอเคได้เลือก
คือมันให้เราเลือกเลยหนึ่งในสามอะว่าเราจะเลือกอะไรอะมันแล้วแต่สถานการณ์เลยว่าเราอยากได้อะไร Viktor Ezreal เล่นได้นะครับ เล่นได้นะ Viktor Ezreal เพราะว่าการ์ดยิงมันค่อนข้างที่จะใส่ได้เยอะแล้วก็บอร์ดก็มีด้วย
วิกเตอร์เอเรียคุณต้องถามตัวเองแล้วนะ ที่มาคู่กันอ่ะ คุณจะคู่อะไร
โกฮาร์ก็ได้แต่ถ้ามัน ขาดการ์ดยิงอ่ะมันจะไม่ขาดแล้วนะ
Go Hard Ezreal Viktor ไงครับ ใช่เล่นทากอนก็ได้ Viktor คู่กับทากอนก็จะเป็นการช่วย Protect แล้วก็เป็นการเติมการ์ดจั่วด้วยอย่างเช่นพวก Guiding Touch หรือว่า Pale Cascade อะไรพวกนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับ ตัวมันเป็นตัวที่ลงมามันยังไม่เก่ง ต้องรอ เออจริงๆ Piltover กับ Noxus ก็ได้ครับ ใช่ เป็น
เดร
Viktor Draven ใช่ ซึ่งสไตล์ mid range จะไม่ใช่แบบ aggro ที่จับคู่กับ Jinx
ไม่ใช่แค่เครื่องซักผ้า ที่มา buff เซจูทีโม
อะไรอีกอะ
อีข้างๆก็ใช่
อ๋อ อีดิวหนึ่ง Ignition นี่ว่า
อ๋ออินิชัน
Ignition มาปุ๊บแล้วยิง Frostbite เลยทำให้เซจูอัพเวลไวด้วยใช่
struggle ในการ level up
ใช่
ใช่
เออ
ทำให้สจูอัพ
โอ้ my god โอเคครับ เซจูทีโม tier A แน่นอน <laughs> ผมผมผมว่าใช่ทีทีโมเซจูมา tier A แน่นอน
สิ่งที่ขาดของเซจูทีโมคือการ์ดจั่ว และปกติเราจะเห็นเซจู up level ช้า เพราะว่า
ใช่ เพราะว่ามันไม่ได้ตี
มันต้องรอให้ทีโมสำแดงเดชประมาณนึงก่อนถูกไหม
อืม
เออแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยแม่งคือแบบเผลอๆลงลง turn สอง turn สามยิงสี่ยิงห้ายิงหก turn เจ็ดกูเซจูนี่ level up แล้วนะ
ปกติแล้วครับเซจูอ่ะเวลาเขาจะเล่น speed speed up เวลไวใช่ไหมเขาไปเล่นกับเบวอเตอร์ซึ่งเบวอเตอร์มันจะมีตัวของ
ใช่
Monkey Idol ที่จะแบบตัวแตกทุก turn แล้วก็ทำ
อ่า
damage ทุก turn แต่อันนี้อยู่ mana สามก็ถามว่าระยะเวลาพอๆกันไหมมันพอๆกันนะ แค่นั้นต้องใช้ mana หนึ่งทุก turn แค่นั้นเอง
ใช่
เออเซจูนี่มันอยู่เฟลจอร์ดไง
แต่คือปัญหาของนี่คือ Ignition มีประโยชน์ในการที่กูอยากใส่
อ่า
เกมไฟมากขึ้น
เพราะว่ามันเอาใบนี้มาทิ้งได้ครับ
เอาไว้ทิ้งอินิชันได้
จริงๆ Viktor ถ้าเราเล่น Viktor เราเอา Hex Core ทิ้งก็ได้นะ แต่ใครจะเอา Hex Core ไปทิ้งล่ะ ถ้าไม่ได้จำเป็น
Hex Claw ไม่น่าไปขว้างเล่นอะ ของอย่างเงี้ย
เออ ก็เอามาใช้เนี่ยแหละครับให้
คือบาง
Viktor มาได้ keyword คือจริงๆมีมีเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดไปคือ ถ้าคุณเป็นแนว control player ใช่ไหม e Hex Core มันเป็นใบที่บังคับอีกฝั่ง action กลับมานะ เป็นการลองเชิงที่ดีมากเลยนะ
เออเป็น free action ให้เรา
คือใช้หนึ่ง mana แล้วก็อ้าว action กลับมาสิทีนี้เอ่อถ้าเรามีวิก
เออ
อืม
เตอร์อยู่ตัวหนึ่งแล้ว Viktor ตัวนี้โดนฆ่าตายก่อนที่เราจะได้ใช้ Hex Core Viktor ที่เราลงตัวใหม่ไปจะใช้ Hex Core กับมันไม่ได้ เพราะมันถือว่าเป็นวิกเตอร์คนละตัว
คิดว่าไม่ครับน่าจะ wording เดียวกับ Tahm Kench เพราะ Tahm Kench ไม่ได้
อืม ทำเค้นเผื่อใครที่ไม่เคยไม่เคยลองหรือไม่เคยอยู่ในสถานการณ์ที่ประมาณนี้นะครับ คือทำเค้น create ตัวนี้มาใช่ไหมเสร็จปุ๊บทำเค้นโดนฆ่าก่อนก่อนที่จะได้กิน อ่ะลงทำเค้นตัวใหม่ไปใบกินใช้ไม่ได้นะครับ มันถือว่าเป็นคนละตัวเลย ถึงแม้ว่ามันจะชื่อเหมือนกันนะเถอะแต่ว่าเอ่อคนละตัว ส่วนวันที่การ์ดใหม่จะมาประมาณวันที่
คิดว่า
สิบเจ็ด ที่การ์ดน่าจะออก
อา
ผมว่าน่าจะไล่เป็นวิกเตอร์รีเวนแล้วก็
สิบหกเหรอครับโอเค สิบหก
โซอี้เขาน่าจะเอาโซอี้มาปิดท้ายมันจะได้ดูว้าวๆหน่อย หมดแล้วนะครับสำหรับวิกเตอร์ทั้งหมดสำหรับสไตล์การเล่นอะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายแล้วก็หลากหลายมากวิกเตอร์ทากอนวิกเตอร์บลาบลาวิกเตอร์โกฮาร์มันเล่นได้หมดอ่าขึ้นอยู่กับว่า meta ตอนนั้นมามันจะน่าเล่นกับอะไรนะครับ ก็รอติดตามชมกันดู